ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านสุภพงศ์ กิตติพิบูลย์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ทั้งสองท่าน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมกระทั่งสื่อมวลชนทุกท่าน ด้วยแนวโน้มสถานการณ์ราคาสินค้า อุปโภคบริโภคมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 และประกอบกับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่มสูงขึ้น สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการตามโครงการดังกล่าวในการจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพในราคาประหยัดให้แก่ประชาชน โดยกำหนดจุดจำหน่ายครอบคลุม 17 อำเภอ อำเภอละ 8 ถึง 16 หมู่บ้าน รวมทั้งถึงวันที่ 28 ตุลาคม 2515
จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์ท่านรองผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์ทั้งสามท่าน ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอ ท่านประธานหอการค้า ภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในการเปิดโครงการ พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปี 2565 งวดที่1 ล็อต 20 จังหวัดสุรินทร์และปล่อยขบวนคาราวานพาณิชย์ลดราคาล็อต 20 จังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ เป็นระบาดของโรคโควิด -19 ได้ขยายขอบเขตการแพร่ระบาดออกเป็นวงกว้างกระจายไปในหลายพื้นที่ ส่งผลต่อปัญหาราคาสินค้าส่วนใหญ่ในประเทศทำให้มีการปรับราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องช่วยกันเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน ปี 2565 งวดที่ 1 ภายใต้ชื่อพาณิชย์ลดราคาโมบายทั่วไทยล็อต 20 จังหวัดสุรินทร์และปล่อยขบวนคาราวานพาณิชย์ลดราคาล็อตที่ 20 จังหวัดสุรินทร์ณ บัดนี้และขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความโชคดีตลอดไปขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือครับทุกท่านครับกันนะครับ กดไลค์ครับผมต่อไปกดไลค์ครับ นี่แสดงพลังกันหน่อยครับ ราคาสินค้าที่เราจำหน่ายนะครับ ลดราคาแบบสุดพิเศษจริงๆนะครับผมโดยเฉพาะหมูเนื้อแดงนะครับผมจากปกติเนี่ยกิโลละ170ถึง190นะฮะโอ้บางร้านก็190เลยแต่ว่าภายในงานของเรานะครับผมโครงการนี้นะฮะเราจำหน่ายเพียงแค่กิโลกรัมละ160 บาทเท่านั้นเองนะครับก็จำหน่ายกันในราคาแผงละ95 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับผมบรรจุถุง1กิโลขายกิโลกรัมละ20 บาทนะครับผมซึ่งแล้วก็มีเราจะร่วมเก็บภาพบรรยากาศแห่งความสุขในครั้งนี้สำหรับปีนี้ครับกับงานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนคาราวานลดราคาล็อตที่ 20 ครับเรามานับถอยหลังพร้อมๆกันที่ 3 2 1 เริ่มครับ สุรินทร์นะครับผมซึ่งวันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านสุวพงศ์กิติภัทย์พิบูลย์